อย่าลืมแล้วกันครับโรงเรียนตรังอินเตอร์การบริบาลในการควบคุมดูแลโดยกระทรวงศึกษาธิการครับกำลังเปิดรับนักเรียนไม่อยู่ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสำหรับนักเรียนชายนักเรียนหญิงวุฒิม.3 ม.6 ปริญญา ม.6 ปวช ปวสครับแล้วก็เรียนหลักสูตรระยะสั้นประกาศนียบัตรระยะสั้น6 เดือนเรียนจบแล้วมีงานรองรับที่โรงพยาบาลคลินิกแลบและเนสเซอรี่ทันทีสอนโดยพยาบาลวิชาชีพแล้วก็คณาจารย์เยอะแยะมากมายครับเรียนง่ายจบเร็วมีงานทำโทรศัพท์ไปได้เลยที่089 646 8080ครับ089 646 8080หรือติดตามสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook ครับ Facebook โรงเรียนตรังอินเตอร์การบริบาลครับโรงเรียนตรังอินเตอร์การบริบาลมีการส่วนลดพิเศษในการเราเรียนพิเศษครับคุณผู้ฟังครับสนใจจะเป็นหนึ่งในนักเรียนที่นั้นก็สามารถติดต่อไปได้เลยที่เบอร์ข้อความดังกล่าวที่ว่าขึ้นอยู่ตอนนี้ที่หน้าจอแล้วครับคุณผู้ฟังสำหรับท่านที่กำลังดูทาง YouTube โทรศัพท์ไปได้เลย089 646 8080มีโปรโมชั่นสวัสดิการไร้ปลอมทุกสิ่งทุกอย่างครับมีการตรวจสุขภาพฟรีด้วยแล้วการนักเรียนทุกคนทุกท่านครับมีการส่วนลด 3,000 บาทถ้าว่าท่านฟังจากรายการไปถึงที่โรงเรียนครับบอกว่าฟังจากรายการน้องนุ่มต่างนูต่างนี่ดีเจนุ่มตรังนะครับเขาจะมีส่วนลดให้ทันที 3,000 บาทในการเล่าเรียนคุณผู้ฟังบายใจได้การันตีเอาวัวเป็นประกันโดยดีเจน้องนุ่มโรงเรียนตั้งอยู่ตรงไหนครับอยู่ ที่ โรงเรียนตั้งอยู่ตรงข้ามกับสิ้นใจเบบี้แคร์ครับสิ้นใจเบบี้แคร์อยู่ตรงไหนตั้งไปโรงพยาบาลตรังครับ อยู่แถวๆถนนรักจันทร์ตรงนั้นคุณผู้ฟังครับ สะดวกจะหายสะดวกง่ายถ้าว่าจะไปโรงพยาบาลตรังเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือคุณผู้ฟังครับปอนซีพีเฟสมาร์ทไปนิดเดียว <laughs> แจกแจงรายละเอียดปันนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเราบอกสถานที่กันแบบ GPS อย่างนี้แล้วคุณผู้ฟังพลาดไม่ได้แล้วครับ
ยอมไม่มีเธออยู่เคียงข้างกายต่อให้เจ็บให้ตายฉันนั้นก็ยอมดีกว่ารักกันไปแบบจอมปลอมวันนี้ฉันยอมให้เธอจากไปดีกว่ารักกันแล้วเธอไม่เห็นค่าอาการเฉยชาทำฉันเจ็บรู้ไหม ถ้าคำว่ารักไม่มีความหมายก็ตามสบายปล่อยให้เธอจากไป เพราะเราไม่ซัด เพราะเราไม่ร้ายเธอจึงได้ปล่อยรังจืดจางลงไปอาการของเธอเหมือนคนไม่มีหัวใจ ก็แยกกันไปเดินกันไปคนทางเป็นเพราะความจนเธอจึงไม่เห็นค่าจึงเป็นตามว่าเป็นมาหัวหนาวทำดีเท่าไรถ้าถุงยางมันเปล่าคงเหมือนน้ำเปล่ากินเท่าไรก็ไม่เมามันเจ็บข้างในที่เจ็บนักรู้ไหมสิ่งสุดท้ายที่มีในใจเราถ้ารักพันนานฉันก็ไม่เอายอมให้ลาวเป็นเพื่อนฉันจนวันตาย ยอมไม่มีเธออยู่เคียงข้างกายดีกว่ารังกันไปแล้วเธอไม่เห็นค่า จบกันไปซะยังดีว่าอย่าเสียเวลากับคนไม่ใจ คำว่ารักมันอยากยีแรงเหมือนโดนทิ่มแทงเจ็บตอกมอกใน วันนี้หมดรักแล้วก็จากกันไป ก็ตามสบายเดินกันไปคนทาง เพราะเราไม่ซัด เพราะเราไม่ร้ายเธอจึงได้ปล่อยรังจืดจางลงไปอาการของเธอเหมือนคนไม่มีหัวใจ ก็แยกกันไปเดินกันไปคนทางเป็นเพราะความจนเธอจึงไม่เห็นค่าจึงเป็นตามว่าเป็นมาหัวหนาวทำดีเท่าไรถ้าถุงยางมันเปล่าคงเหมือนน้ำเปล่ากินเท่าไรก็ไม่เมามันเจ็บข้างในที่เจ็บนักรู้ไหมสิ่งสุดท้ายที่มีในใจเราถ้ารักพันนานฉันก็ไม่เอา ยอมให้ลาวเป็นเพื่อนฉันจนวันตาย เพราะเราไม่สน เพราะเราไม่ร้ายเธอจึงได้ปล่อยรังจืดจางลงไป อาการของเธอเหมือนคนไม่มีหัวใจ ก็แยกกันไปเดินกันไปคนทางเป็นเพราะความจนเธอจึงไม่เห็นค่าจึงเป็นตามว่าเป็นมาหัวหนาวทำดีเท่าไรถ้าถุงยางมันเปล่าคงเหมือนน้ำเปล่ากินเท่าไรก็ไม่เมา มันเจ็บข้างในที่เจ็บนักรู้ไหม สิ่งสุดท้ายที่มีในใจเราถ้ารักพันนานฉันก็ไม่เอายอมให้ลาวเป็นเพื่อนฉันจนวันตายเพราะเราไม่ซาดื้อเพราะเราไม่ร้ายเธอจึงได้ปล่อยรังจืดจางลงไปอาการของเธอเหมือนคนไม่มีหัวใจ ก็แยกกันไปเดินกันไปคนทางเป็นเพราะความจนเธอจึงไม่เห็นค่าจึงเป็นตามว่าเป็นบ้าหัวหนาวทำดีเท่าไรถ้าถุงยางมันเปล่าคงเหมือนน้ำเปล่ากินเท่าไรก็ไม่เมา มันเจ็บข้างในที่เจ็บนักรู้ไหม สิ่งสุดท้ายที่มีในใจเราถ้ารักพันนานฉันก็ไม่เอายอมให้ลาวเป็นเพื่อนฉันจนวันตายยอมกินเหล้า ลืมรักนั้นจนวันตาย
บรรยากาศยามราตรี หากคุณต้องการหาสถานที่พบปะผองเพื่อน ในบรรยากาศที่สบายๆ ผ่อนคลายแบบเป็นกันเอง อย่าพลาดนัดสำคัญที่ร้านนานา อาหารเครื่องดื่มในราคาพิเศษ บวกกับเสียงเพลงในสไตล์คาราโอเกะ พร้อมมุมผ่อนคลายยามเมื่อยล้า พร้อมน้องๆสาวสวยคอย take care คุณ และพิเศษมีบริการหอพักด้วยนะครับ ร้านนานา โดยพี่หลวงใจ ข้างโรงเลื่อยสีพุทธห้วยยอด เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน โทร 087 297 3112 087 297 3112 แล้วเจอกันที่ร้านนานา
ฟ้ามันไกล แต่ก็ใจยังอยากจะเจอ สิ่งที่สูงค่าสิ่งที่ล้ำค่าก็ต้องทนไป ในเมื่อใจอยากจะเจอ ก็ต้องทนไป ก็สิ่งที่เธอหวังมันไม่สูงไป คงมีสักวันสิ่งที่เธอลำบากมันนานเธอจะเจอ คนที่เธออยากจะเจอ รู้ก็รู้อยู่ฟ้ายังไกลอยู่ แต่คงมีสักวัน เธอจะเจอคนที่เธออยากจะเจอ เพราะผู้ชายมีมากกว่าฝูงหมาเธอจะเสียเวลากับคนคนนั้นทำไม มองออกไปให้ไกลไปหาคนใหม่ยังมีคนที่ดีกว่า ชีวิตเป็นของเธอเก็บไว้ที่เธอ อย่าเอาฝากไว้กับใครปล่อยเขาไป แต่เขาไม่เต็มใจที่อยู่ อย่าร้องไห้เลยก็เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ ร้องไห้ไปก็คงไม่มีใครเข้ามาขอโทษ จงอดทนไว้เพราะความอดทนนั้นมีประโยชน์ จงอดทนไว้ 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 เพราะผู้ชายมีมากกว่าฝูงหมาเธอจะเสียเวลากับคนคนนั้นทำไม มองออกไปให้ไกลไปหาคนใหม่ยังมีคนที่ดีกว่า ชีวิตเป็นของเธอเก็บไว้ที่เธอ อย่าเอาฝากไว้กับใครปล่อยเขาไป แต่เขาไม่เต็มใจที่อยู่ เพราะผู้ชายมีมากกว่าฝูงหมาเธอจะเสียเวลากับคนคนนั้นทำไม มองออกไปให้ไกลไปหาคนใหม่ยังมีคนที่ดีกว่า ชีวิตเป็นของเธอเก็บไว้ที่เธอ อย่าเอาฝากไว้กับใคร ปล่อยเขาไป แต่เขาไม่เต็มใจที่อยู่ เพราะผู้ชายมีมากกว่าฝูงหมาเธอจะเสียเวลากับคนคนนั้นทำไม มองออกไปให้ไกลไปหาคนใหม่ยังมีคนที่ดีกว่า ชีวิตเป็นของเธอเก็บไว้ที่เธอ อย่าเอาฝากไว้กับใคร ให้เขาไป ถ้าเขาไม่เต็มใจที่อยู่ ปล่อยเขาไป ถ้าเขาไม่เต็มใจที่อยู่ ปล่อยเขาไป ถ้าเขาไม่เต็มใจที่อยู่
ครับแม้ตั้งใจ แต่ต้องรอคิวอิตนะมหาลัยหัวชน <laughs> นี่คือการทำงานแบบสดๆคุณผู้ฟังครับมีผิดพลาดมีขัดข้องกันบ้างก็ต้องขออภัยเหมือนกับเมื่อวานกับเมื่อวันที่ มีปัญหาเล็กน้อย ตอนนี้ไปเอาคอมตัวใหญ่ ระบบบันทึกเสียงปลอมระบบวิดีโอปลอมถ้าเคยอยากจะเห็นน้องนุ่ม <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปเจอแว่นตาใจก่อนมันติดปียิ่งหวาเลยต่อเดี๋ยวไม่ใช่แว่นตา พิมพ์เหลาเลยก็ประคุณครับสองผลงานเพลงปั้นไปครับจากนี้เจ ตัวเต่าเต็ดน้องเจ้ากองเรากองคืนรอยเป็ดรอยคืน107.5จุนรุงตะวันเรดิโอกับยอมเจ็บเพราะเธอไม่ใจมอบให้ทุกคนที่ฟังครับและครับ จึง <coughs> แล้วก็มีมากว่าคุ้งมากครับออโต้ต้มเกียรติไม่โรโกรธก็ไอ้สักที่จานเฮ้ยแล้วกับหมอเพลงนี้ เฟซกับก็มาทางเฟซต้องเป็นข้อความเลยนางจับข้อความอยู่ไล่นาที ไม่ออก บ้าก็มาเดี๋ยว มาปลื้อจังหวะก็กี่การพิมพ์ก็ประคุณมากมายและปีโอนนา คุณผู้ฟังครับ ขับรถไปขับรถมาและขับรถมาขับรถไป ตามเตรู้สึกปวดเมื่อยปวดเมื่อยปวดเมื่อยยำจริงนะ <laughs> เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับต้องการปักป้อน สำคัญกับมิตรสัมพันธ์ระหว่าง เพื่อนนัดทีมงาน <coughs> ก็เพลงมันตั้ง พร้อม แต่ไม่พบกัน10 ปีกับไปอาเต เรียนไม่ใช่อาเตเรียนอาเตตั้งสั้นกันดีๆในห้วยยอดกับไม่เจอ เนี่ยอยากจริงๆเลยที่ว่าเป็นกันเองกับพี่น้องคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนทุกฐานยับอีเล่งแล้วเรามีน้องๆเศร้าซ้วยก้อยบู <laughs> เดี๋ยวน้องๆเศร้าซ้วยก้อยดูแลด้วยบริการที่จริงใจและก็ทำงานดูแลคุณครับอาหารเครื่องดื่มในราคาพิเศษปนกับเสียงเพลงในสไตล์คาราโอเกะมุมผ่อนคลายความเมื่อยล้าครับแล้วก็มีบริการหอพักให้ด้วยทีนี้เปิดกันตั้งแต่10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนแล้วก็ตอนนี้ พี่ชายเราเปลี่ยน เปิดช่องโยตึกเดียวกันเปิดช่องห้องกับช่องห้องแยกระว่างนวดแผนไทยเพื่อผ่อนคลายแล้วก็ นวดแผนไทยแล้วก็แยกมาเป็นคาราโอเกะอีกห้องหนึ่งเพราะเขาสั่งมาปานนั้น ค่าใช้จ่ายเยอะในการทำกับช่วงนี้แล้วก็ยังมีเปิดอีกหลายสาขา เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าสาขานี้บางวันหน้าเพื่อปีใจจะบอกให้แล้วก็จ่ายบริการความบันเทิงแบบเป็น กันไทยแอนคาราโอเกะกลางโรงเลื่อยซี่ปุดห้วยยอดโทรศัพท์สอบตามรายละเอียดตีปีล่วงจ่ายเจนาคนแข็งเจนาคนสวยโทรศัพท์ 0 9 0 8 0กับ8 6 9 5 7 3 5นั่นมันขึ้นที่หน้าจอตอนนี้ครับเวลาเราพูดจะโพสแต่ว่าขึ้นแล่งไปใน YouTube มันจะเห็นภาพเราจะทำภาพให้ท่านดูนะอย่าลืมโทรศัพท์ติด8 6 9 5 4 3 5 8 0 7 9 2 9 8บริการที่แตกต่างอย่างทุกใจไปจ่ายบริการที่นานาหนวดแป้นไตแอนคาราโอเกะตึงฝากไปตึงฝากกลับไปยังตรังอินเตอร์การบริบาลอีกไม่นานกับวันตรงวันนี้นาเราทำจะปลอดอายกันประวัติ จัดการให้ฐานต่อเป็นการตอบแทนบุญคุณกับก็ประคุณเดี๋ยวใจมันให้ ผู้ช่วยก่อน <laughs> ไม่รู้ เอาเป็นว่าซ่องผลงานเพลงตีกำลังดุกดิกดุกดิกอยู่เหล็กเดียวกับ ผลงานเพลงแรก มหาลัยวัวชน ดีเจน้องนุ่มหมอไม้ทุกคนเพราะว่าหลายคนก็มา เดี๋ยว ฝากไปตึงน้องบอยกอทุกคนกัน กอตะมุยกับกอตะมุย ฝากไปตึงน้องบอยกอตะมุยแล้วก็ฝากไปตึง ศิลปินทุกคนทุกฐานทุกกายที่จะให้เราเปิดเพลงให้ฟังหรือว่าจะให้เราโปรโมทเพลงครับ เราก็เช็คก่อนนะเช็ครายละเอียดเพลง เช็ครายละเอียด MV ที่เราจะมานำเสนอให้คุณผู้ฟังกัน นั้นเนี่ยเราก็บอกได้เลยว่าน้องบอยก็เพลงตุ้งยางก้องแอนกองอมา ไปเช็ครายละเอียดแล้วไม่สามารถได้ครับถ้าโยนใน YouTube มันเรื่องของเขาเพราะว่าเขาลงเอง เราก็ไม่ว่าความบันเทิงของวัยรุ่นก็แล้วแต่เราไม่ว่าแต่ว่าข้ออนุญาตไม่เปิดนะครับเพลงนี้ งานออนแอร์ตัวโลก นะ ไปกับ แต่ถ้าปันพรือเลย ฝากไปถึงน้องบอย คอยโทรมาขอเพลงใหม่แล้วกันนะ อันนี้พี่ต้องขออภัย แล้วก็มอบเพลงนี้ให้น้องบอยแล้วกันนะ เพลงมหาลัยวัวชน จากหนุ่มที่ว่าเป็นทหาร ตอนนี้ไปอยู่เกาะสมุย หรือว่าไปกับงานสินค้า <laughs> หนึ่งครับในการใช้ชีวิตของลูกผู้ชาย แล้วก็อีกหนึ่งผลงาน